พระคุณเจ้าโมคคัลลานะมีความสามารถในอิทธิปาฏิหาริย์ เมื่อออกบวชและสำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้วปรากฏว่าท่านมีความสามารถโดดเด่นในทางปาฏิหาริย์เป็นเลิศกว่าภิกษุทั้งหลาย ท่านสามารถแสดงฤทธิ์ ไปยังภูมิของสัตว์ ต่างๆได้ ไปยังนรก ไปยังเทวโลกคือสวรรค์ชั้นต่างๆ ท่านได้พบกับสัตว์นรกในขุมต่างๆ และ ได้เจอกับเทพบุตรเทพธิดา ที่ได้เสวยความสุขจากการทำบุญไว้ในเมืองมนุษย์เช่นกัน ท่านได้นำข่าวสารของสัตว์นรก ของเทพบุตรเทพธิดาเหล่านั้นมาแจ้งแก่บรรดาญาติของชนทั้งหลายให้ทราบ ทำให้บรรดาญาติและชนเหล่านั้นพากันละเว้นความชั่ว เกิดหิริโอตตัปปะ กลัวผลของกรรมในนรก และยินดีในบุญ ที่จะพาตนไปสวรรค์ พากันสร้างบุญสร้างกุศลคือละบาปทำบุญ อันนำตนไปสู่สุคติโลกสวรรค์และ พร้อมกันนั้นก็พากันทำบุญอุทิศให้แก่ญาติของตนที่ล่วงลับไป เหล่าชนบางพวกผู้ไม่มีศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ก็พากันละทิ้งลัทธิเดิมของตน เข้ามาเลื่อมใสในบวรพระพุทธศาสนามากขึ้นมากขึ้น จนทำให้พวกเดรัจฉีทั้งหลายต้องเสื่อมจากลาภสักการะเป็นอยู่อย่างลำบากขึ้นเรื่อยๆ อันนี้คืออานุภาพของพระคุณเจ้าโมคคัลลานะ เรื่องที่พระคุณเจ้าโมคคัลลานะไปเที่ยวสวรรค์ยังชั้นต่างๆ มีเรื่องราวกล่าวไว้ในคัมภีร์ธรรมบท หมวดปิยวรรค และโกธวรรคว่า ครั้งหนึ่ง พระเถระ ได้ไปยังดาวดึงส์เทวโลก ด้วยอริยฤทธิ์ ได้เห็นปราสาทหลังหนึ่ง มีแสงสว่างแวววาวสวยสดงดงาม มีแก้วนานาประการ มีขนาดใหญ่ทั้งกว้างสูง นางเทพธิดาอยู่ในปราสาทนั้น จนเนืองแน่น พระคุณเจ้าโมคคัลลานะจึงถามว่า แม่เทพธิดา วิมานนี้เป็นของใครหนอ เกิดขึ้นเพื่อใคร ข้าแต่พระคุณเจ้าผู้เจริญ วิมานหลังนี้เกิดขึ้นเพื่อนันทิยะเศรษฐี ผู้สร้างศาลาสี่มุขสี่ห้อง ถวายพระบรมศาสดา พวกดิฉันมาเกิดที่นี่ด้วยหวังจะได้เป็นบาทจริกาของนันทิยะ คือเป็นบริวารของนันทิยะเศรษฐี จนบัดนี้ก็ยังไม่พบนันทิยะ เพราะท่านยังไม่ละจากอัตภาพในโลกมนุษย์ ขอให้พระคุณเจ้า โปรดนำข่าวสารไปบอกแก่นันทิยะ ให้ละอัตภาพความเป็นมนุษย์ อันเปรียบประดุจถาดดิน มาถือเอาอัตภาพอันเป็นทิพย์ ซึ่งเปรียบประดุจถาดทองคำล้ำค่าในโลกสวรรค์นี้ด้วยเถิดเจ้าข้า อันที่จริงวิมานนี้ได้เกิดขึ้นบนสวรรค์ดาวดึงส์พร้อมกับขณะที่นันทิยะมานพได้ถวาย ศาลาจตุรมุขสี่ห้อง ถวายพระบรมศาสดาแล้ว หลั่งน้ำสิโนทกตกลงบนฝ่าพระหัตถ์ของพระศาสดา ก็คือในพระคุณเจ้าโมคคัลลานะได้ไปรับถวายศาลานี้กับพระพุทธองค์ ตกช่วงเย็นขึ้นไปเที่ยวสวรรค์ อานิสงส์การถวายศาลาของนันทิยะเศรษฐี ที่ยังเป็นมนุษย์อยู่บนโลก ได้เกิดเป็นวิมานทิพย์ขึ้นบนสวรรค์แล้ว มีนางฟ้าบริวารมากมายรออยู่ อานิสงส์การทำบุญ พระคุณเจ้าโมคคัลลานะได้ไปเห็น เทพธิดาที่อยู่บนสวรรค์ในวิมานทิพย์ที่เกิดขึ้นเนี่ย ที่เราทำเนี่ย ที่ยังไม่ตาย ได้ฝากข่าวลงมาบอก กับนันทิยะเศรษฐีผู้ถวายทานดีแล้ว เห็นไหม การทำบุญด้วยจิตบริสุทธิ์ วิมานทิพย์เกิดขึ้นไปรอทันที นี่คืออานิสงส์ที่เห็นได้ชัดเจนที่สุด ภาษาบ้านเราก็บอกว่าเทพธิดาบอกให้นันทิยะเศรษฐี <laughs> รีบตาย <laughs> มาเป็นเทพบุตรบนสวรรค์เถิดรออยู่ คือเปรียบกับมนุษย์เนี่ยเป็นถาดดิน ให้มารับถาดทองคำอันเป็นทิพย์บนสวรรค์ เห็นไหม เทวดาก็ใจร้อนนะ นางฟ้าก็ใจร้อน แต่ผู้ไม่ประมาทย่อมไม่รีบ ย่อมอยู่ไปตามเหตุตามปัจจัยและสร้างบุญสร้างบารมีให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป สร้างไม่หยุดไม่หย่อนจะได้มากกว่าสวรรค์สมบัติ จะถึงนิพพานสมบัตินั่นแหละ ดังนั้นพุทธบริษัททั้งหลายจงมั่นใจ จงลงใจในพุทธศาสนา เปี่ยมยิ่งล้นด้วยแรงศรัทธา จากพระสูตรสูตรนี้ที่พระคุณเจ้าโมคคัลลานะได้ไปพบไปเจอ ก็เป็นเครื่องการันตีได้แล้ว ว่าอานิสงส์ต่างๆเกิดขึ้นอย่างแน่นอน อย่าได้สงสัย จงลงใจมั่นใจแล้วเร่งสร้างความเลื่อมใสในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ให้ยิ่งขึ้น สั่งสมบุญบารมีให้พิญโยขึ้นไป